รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟ้าใกล้สว่างแล้ว แววเสียงกระทิงนา ฉันเพิ่งตื่นนิทรา ลืมตาได้ไม่นาน
นกตัวหนึ่งเกาะ
นกตัวหนึ่งเกาะไม้ คล้ายรอคู่ขับขาน
เสียงมันเศร้า
เสียงมันเศร้ากังวาน
เห็นมันคอยอยู่
บินไป นั้นมันนกตัวนั้น ฝันเฝ้าคอยคู่ใจ เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมดวงตะวัน ฉันเหงา
ใกล้ค่ำนกบินมา
ท้องฟ้าเริ่มเงียบเหงา นกตัวเก่าซึมเศร้า เฝ้าคอยคู่เช่นเรา
นก
นกตัวนั้นหลับตา
คิดว่า
นกมันคงเหงา นกก็เหมือนกับเรา เศร้าด้วยความคืนคมเพียงใด
แสงจันทร์เริ่มสลัว หัวใจเริ่มสลาย เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมจันทร์เจ้าขา ฉันเหงา
ฉันเหงา
ใกล้ค่ำนกบินมา ท้องฟ้าเริ่มเงียบเหงา นกตัวเก่าซึมเศร้า เฝ้าคอยคู่เช่นเรา นกตัวนั้นหลับตา คิดว่ามันคงเหงา นกก็เหมือนกับเรา เศร้าด้วยความคืนคมเพียงใด แสงจันทร์เริ่มสลัว หัวใจเริ่มสลาย เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมจันทร์เจ้าขา ฉันเหงา
ฉันเหงา
เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมจันทร์เจ้าขา ฉันเหงา
แม่เอาเปียกออกหน่อย
เอามือขวา
ดูมันดิ